สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนะคะ มีกิจกรรมรักษ์โลกมาฝากเด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้ใส่กระถางกันค่ะเด็กๆค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เราจะใช้ใบงานที่เป็นรูปกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็ใบงานที่เป็นรูปดอกทานตะวันค่ะเด็กๆ และเราก็จะใช้สีไม้แล้วก็กาวกรรไกรค่ะ เมื่อเด็กๆ เตรียมวัสดุอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีไปที่กระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็ระบายสีที่ดอกทานตะวันกับใบของทานตะวันนะคะ เด็กๆ เมื่อเราระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดนะคะ ดอกทานตะวันของเรานะคะ ตามรอยปะได้เลยค่ะเด็กๆค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะรบกวนให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดให้น้องนิดนึงนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทากาวนะคะ ไปที่ด้านหลังของต้นทานตะวันได้เลยค่ะเด็กๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ แปะลงไปบนกระถางได้เลยค่ะ เราก็จะได้กิจกรรมรักษ์โลกของเราแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ